สวัสดีค่ะ ชาวเมือง The Hero ทุกท่าน มาอัปเดตข่าวสารทันทุกสถานการณ์ก่อนใครใน The Hero Reporter ดิฉันนาเดียค่ะ
และผมบุ๊กลินครับ วันนี้เราจะมาเกาะติดสถานการณ์ล่าสุดกันเลยนะครับ หลังจากท่านผู้บัญชาการเนี่ยได้ออกคำสั่งให้เหล่าผู้กล้าทุกคนออกเดินเรือ และประกาศทำภารกิจแรกกันไปแล้วนั้นเนี่ยผ่านไปเพียงไม่กี่วัน ผมเห็นว่ามีเรือบางลำเนี่ยเริ่มออกตัวได้ดีเลยครับคุณนาเดีย
ใช่ค่ะคุณบุ๊กลิน แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าชะล่าใจนะคะ และขอย้ำอีกครั้งค่ะว่าภารกิจนี้เรือแต่ละลำจะต้องสร้างผลงานให้ได้ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้าน พี ซี ต่อลำ ซึ่งถ้าเรือของคุณออกตัวได้ดีขนาดนี้ และลูกเรือมีความร่วมมือร่วมใจกัน อาจจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลถึง สองหมื่น บาทต่อลำเลยทีเดียวค่ะ
ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับคุณนาเดีย สองหมื่น บาทเนี่ย
ใช่ค่ะ
และข่าวต่อไปทุกท่านฟังแล้วเนี่ยอาจจะเกิดความสงสัยเหมือนผม
ข่าวอะไรเหรอคะคุณบุ๊กลิน
ก็เพราะว่าในช่วงนี้มันดันมีเหตุการณ์ประหลาดเราพบว่าเจอฝูงนกเนี่ยบินกันว่อนอยู่บนท้องฟ้าแต่ถ้ามองขึ้นไปเนี่ยมันกลายเป็นรูปหัวกะโหลกแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับคุณนาเดียสัตว์ต่างๆเนี่ยทั้งบนผิวน้ำและใต้ผิวน้ำเนี่ยเกิดอาการลอยคอนะครับแอ่งแม้งกันอยู่มากมายหรือว่าเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นลางร้ายอย่างหนึ่ง
ก็ไม่แน่นะคะคุณบุ๊กลิน เพราะเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน แต่แน่นอนค่ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้า The Hero Reporter ของเราจะมารายงานให้ทุกคนทราบโดยด่วนเลยค่ะ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำภารกิจให้สำเร็จขอให้ทุกคนอดทนจนกว่าจะแลนด์